กราบสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการไอ้เถงหักคอ และกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการปลัดแรมโบ้เคียวมัน คั้นกะทิมะพร้าวให้เป็นน้ำมันมะพร้าว ไม่ใช่เคี้ยวผมเป็นมันนะครับท่านที่เคารพ เนี่ยคนไทยเราแค่ฟังเรื่องเคี้ยวมันอย่างบอกว่าปลัดแรมโบ้เคี้ยวเป็นมันเป็นยักษ์ วัดพระแก้ววัดแจ้งวัดอรุณไปนนคนเรื่อง ไอ้พวกปากใต้บอกปลัดอย่าไปด่าตาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแกลักตังไปแม่ คนบ้านเราถึงอับทรัพย์จนอีใจ ผมว่ามัน มึงร้อยวะ ไอ้พวกภูเก็ตพังงากระบี่เมืองท่องเที่ยววัดโยงอาเจ้ยบอกปลัดอย่าไปว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเทพบุตรจุติมาบังเกิด ภายใต้การสนับสนุนลุงกำนันซึ่งเป็นคนดีแห่งสุราษฎร์ธานีรุ่งเรืองสมเมืองคนดี <laughs> เพราะว่ามันแหละ ดูอย่าไปเที่ยงมันนี่ครับแต่ที่ก็รบ แต่ว่าเผื่อนพบคน ปลัด มันจะปริญญาโทนิด้านะครับท่านที่เคารพ แต่เล่นมานี่แหละในกรุงเทพรถเต็มชาติ เพราะว่าเล่มเกี่ยวไรละรถฮ่าฮ่านี่ปลัดปัญญาอ่อนเป็นแก่ปลัด นี่ถ้าเป็นผู้ว่าหรือเจ้าเมือง เก็ตไอเดียทันทีฮ่ามันว่าปนันแล้วนะ ผมว่าผัดพื้อว่ากูไม่ไขฉลาดแต่เลย จากหมู รถเต็มกรุงเทพมหานครก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีถ้าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ต้องเดินกันแล้วปลัดแรมโบ้ <laughs> หมูขี้เม่นห่ามันว่าผมแล้วผมบอกว่า มัน ขณะนี้ดัชนีชี้วัดของประเทศไทย มีกำลังซื้อสูงเพราะประชาชนอยู่กันแบบ ไม่พอเพียง เพราะฉะนั้นโควิดมาอีกกี่รอบคนไทยก็จะรวยกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเหยียดแหม่มเลย <laughs> จัดเมื่อพี่โมยใจอยู่ในปลอก ควายกันฉลาดว่ามันเหยียบก๊อก ผมพูดหลับลังมัน คือถ้าพูดต่อหน้าก็คือจกกับมันมีคนปากใต้นี่นะครับอย่างมาก ยังเชื่อมั่นว่า นางเจ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลักตั้งในทองพระคลังไปจนกระทั่งอุตมาสราวานายานนท์นามสกุลพี่อะไรไม่รู้ไอ้ที่กูมาร วีระไทยสันติประภพลูกเบ้าพลตำรวจเอกประทินต้องลาออกเพราะตั้งหมด เพราะอะไรเพราะทักษิณมันหลักไปกับน้องเท้ามันชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะว่าก็บอกมึงว่า อย่าให้พูดลาวแต่นายหัวผมเลยเพราะว่านายหัวมึงเคยวะ ชวนหลีกภัย ไม่เคยโกงบาทเดียว200 ล้านฟาดตูมเลย พิทักษ์รังสีธรรม <laughs> นี่เรื่องจริงทางเพศแล้วครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพแล้วชาวบ้านนี่มันเชื่อกันฟังหัวนะ ปลัดอำเภอแกเป็นแค่ปลัดอำเภอเชื่อไรแก ผมบอกกับสั่งแบบปนี้ให้มาเล่นนี่นั่งพื้มาจาก สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลมีลานนุชเรียนนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณ ถนนผลโยธินผมมีสำนักงานไม่ใช่ผมกระจอก ศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยได้ตั้งสำนักงานที่บ้าน จึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ จึงพิพากษาจำเลย จ่าย สินไหมทดแทนแก่โจทก์ <laughs> ผู้พิพากษาศาลแพ่งครับ ว่าผมตั้งสำนักงานที่บ้าน บ้านผมเลย1215ถนนพหลโยธินแฝงสามเสนในพญาไทกรุงเทพมหานครCEO 2,000 ล้านไม่ใช่รู้เรื่อง แล้วเขียนไว้ได้พื้นนะครับพิพากษาศาลชั้นต้น ถูกศาลอุทธรณ์ปังศาลฎีกาปัง นายพลเอกมณฑลเป็นพลเมืองดีตามพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการใช้หน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง จึงพิพากษายกฟ้อง <laughs> ไม่ใหญ่มันฟังพอยกฟ้องไม่ควัง อุทธรณ์นี่ชมผม10 แผ่น มันไม่ควังแต่พอตอนเขาด่ามันฟังไงคนได้เราครับตอนนี้ก็รับรวมทั้งไอ้พวกประชาธิปไตยรอตาย สายเชื้อแดง เหมือนกันในประเทศไทยนั้น เพราะฉะนั้นอุดมการณ์อุดมคติหรือว่าความวิริยะอุตสาหะของรายการในเถงคอไม่ใหญ่เพิ่งจัดวันนี้หรือว่าใครจองแต่ว่าผมจัดมา40 ปีแล้วครับท่านดีก็รบ เพราะฉะนั้น40 ปีแห่งการเดินทางของ จุดไฟความคิดพิชิตมวลมารประสานปัญญานำหน้าเปลี่ยนแปลงนี่ มันเป็นเรื่องของความวิริยะอุตสาหะ ซึ่งนี้นัดกันแล้วต่อเช้า ใครรักประชาธิปไตยไปชุมนุมกัน กินฮอทดอก กาแควร้อนกาแควเย็น พูดกันพอร้อยร้อยกับบานเลยมันนี่นาปรือกับจันดีก็รบ ผมไปเปิดตลาดปัตตานี เดินทางไกล ปัตตานีกรุงเทพ ผมก็มั่นใจว่าช่างแม่มาแล้วใครจะเดินกับผมผมไม่ชนแต่ผมนี่นักวิ่ง 1,500 เมตรนักรักบี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียนทอง มันหัวเราะพวกเรา พี่น้องประชาชนชาวปัตตานีที่เคารพทั้งหลาย ผมในฐานะเป็นผู้รับใช้พี่น้องประชาชนบัดนี้ผมได้สละแล้วซึ่งตำแหน่งจากราชการกระทรวงมหาดไทย นายพลากรสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหาว่าคนปัตตานีไม่ได้ เอาปลัดแรมโบ้เลยแม้แต่น้อย พี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายดูนะครับคนที่มากันเต็มไปหมดชุดอียับ พี่น้องไทยมุสลิมพี่น้องจีนมากันเต็มไปหมดข้าวมันกงข้าวมันไก่ นี่คือคนหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> ประชาชนชาวปัตตานีมา500ว่าคน นายอำเภอยับมาท่อคนน้องน้องน้องมานี่มานี่ ผีก็ไม่รู้ช่วยได้มากได้เปล่าไปทักร่องมื่นก่อน พวกกันสวัสดีกับท่านนายอำเภอก็จะเลื่อนรุ่งเรืองเป็นผู้ว่าการจังหวัดตับเดียวครับ มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช <laughs> คนดีที่มองเห็นปลัดแรมโบ้ <laughs> พระลากรสุวรรณรัตน์ไม่เห็นเลยตั้งหอดรอเกี้ยนติดไป คนปัตตานีไม่เอาปลัดแรมโบ้วาย บัดจี้คน พยายามเท้าเยอนาธรรม แรมทางกลางเถื่อนห่างเพื่อนหาผู้หนึ่งใดนึกดูเห็นใครไปมี หลายวันทันล่วงเมืองหลวงกรุงเทพบุรี นามเวสาลีดุ่มเดาเข้าไปเรียบร้อยชวนลิกไปตายโอกตายกวัด ผมเดินถึงเพชรบุรีพอว่าเจ้าประกาศด่วนในชวนหลีกภัยปิดสนามมวยแล้วไม่ให้กรรมการประกาศผลชาดูบาที่ชวนหลีกภัย เขาว่าพี่ปลายกันเรื่องแกโกงที่ดินพระเจ้าแผ่นดินรอปกที่ขีดรุ่นหนึ่งตอนนั้นก็นั้นบทที่พงพาณิชย์คนไทยว่าไม่ขายดีนะพี่ปลาย ท่านประธานที่เคารพเป็นที่น่าสังเกตว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่ จองกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไม่คิดที่จะไปกระทรวงอื่นกับเขาเลยเพราะกระทรวงนี้มี กรมป่าไม้ เพราะฉะนั้นกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ มีกรมป่าไม้สังกัดอยู่ พรรคประชาธิปัตย์ทุกยุคทุกสมัยทำไมถึงชอบเช่นนี้ ในที่สุดก็ได้สบก 4-01 ขึ้นมา ท่านประธานที่เคารพ ไอ้สบก 4-01 นั้นเป็นที่ดินของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นที่ดินที่ ไม่ได้มีพระบรมราชานุญาตให้เอกชนหรือนิติบุคคล เอาไปทำประโยชน์ เพราะว่าพระองค์ได้ทรงหวงห้ามไว้ให้ประชาชนใช้ร่วมกัน การที่พรรคประชาธิปัตย์ไปทำนโยบายสปก 4-01 แล้วก็ออกเป็นเอกสารสิทธิ์สปกมอบให้หัวคะแนนมันเป็นการฉ้อฉลการโกงที่อำมหิตโหดเหี้ยม ไม่คำนึงถึงเรา บรรพชนที่ยอมพลีชีพเพื่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้ และท่านประธานจะปล่อยคนอย่างนี้ไว้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลอีกต่อไปหรือครับ พรรคพลังธรรม นั่งอยู่ได้ยังไง พายเรือให้โจรนั่งมาตลอดเวลา ท่านต้องสละเรือโจรแล้วนะครับพลตรีจำลองศรีเมือง <laughs> เรียบร้อยพอหัวเจ้า นายชวนหลีกภัยรู้พลตรีจำลองศรีเมืองพรรคร่วมรัฐบาลทอด ใต้โอกบอลเลยครับ เรืออากาศตรีฉลาดวรชัด แกรออยู่หน้าสภาผมบอกท่านฉลาด ผมจะย่ำเท้าเย้ยธรรมไปไล่นายชวนหลีกภัยให้ตายโหงตายควับ พี่ลาดข้าวไว้นะอดข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะจับมือกันถ้าชนะการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ทั้งที่โกงที่ดินปลูกข้าวโกงที่ดินพระเจ้าแผ่นดิน เราเอาไว้ไม่ได้คนแบบนี้เป็นพวกปีศาจแดร็กคิวล่า <laughs> ผมเดินแบบนี้ ปิกปึกเตียนครับ ไอ้พวกรอดมารับผมลุยนี่คนเมื่อนรอกมื่นได้500,000ว่านี่ผมไม่ได้ข้อตามใครเลยนี่ครับมาแคว้นกัน แคว้นแล้วเรื่องไรผมคืนผมก็ได้เปล่าจ่ายเม็ดจ้า นี่คือการต่อสู้ที่มีระบบครบวงจร เนี่ยได้นักศึกษาเอาแล้วเลย นักศึกษาเลยมันต้องลงมาตีกันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์นิด้ามหิดล สภานักศึกษาและองค์การบริหารนักศึกษาทุกมหาวิทยาลัยตอบโต้เปรี้ยง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจ ขณะนี้ไม่สมควรที่จะอยู่แล้ว ก็ลงมาตีกันให้ชัดเจนเซ็นกันให้อาโจงอาจารย์กันมาไอ้มดหรือนี้มาไม่ นักศึกษาข้าประจำหน้าดำจำไม่เป็นกวินแบบนี้ มันไม่มีพลังครับ ผมนี่ให้กำลังใจแต่ทำแล้วมันต้องมีระบบครบวงจร ผมเองประสานเรือการดีฉลาดประสานจำลองที่เมืองประสานพวกนักรบทั่วราชอาณาจักร ว่าเราจะต้องล้มนายชวนหลีกภัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์โกงกินที่ดินพระเจ้าแผ่นดินโกงกินที่ดินปลูกข้าวที่เรา ผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินนักทหารหาและตำรวจได้พลีชีวิตรักษาไว้รวมทั้งนักการเมืองภาคอีสานเช่นคุณจำลองดาวเรือง ดร.ทองเปลวชลภูมิ นายทองอินภูริพัฒน์นายเตียงศิริขันธ์ และใครต่อใครอีกมากมายซึ่งเราไม่สามารถเอ่ยอ้างชื่อได้ทั้งหมด พี่น้องประชาชนชาวอีสานไม่เอาไว้แล้วพรรคประชาธิปัตย์ที่มีนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีเรคคิวล่าประชาธิปไตย <laughs> มันต้องเอาประธานเนี่ยร้อยเยอะแยะเยอะแยะปิยบุตรธนาธร ทุกด้านรัฐธรรมนูญที่ไม่มี พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลศาลแขวงเขายังมีพระราชบัญญัติมีด้านรัฐธรรมนูญไม่มีไม่อ่านแรง บอแทกนายกรัฐมนตรีที่คน มุดตายต้มบัว กับท่านผู้ฟังและท่าน ผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ การต่อสู้เพื่อให้รัฐบาลทรราช รัฐบาลที่ทำลายประชาธิปไตย ที่สิ้นสุดไปในแผ่นดินนั้นมันไม่ใช่ ง่ายครับซึ่งแรกเขาฆ่าแน่นอนต้องยอมรับเลยนี่ต้องตาย ใครนำนี่ต้องตาย ไม่ใช่ว่าใครทำร้ายประชาชนเราไม่ยอมก็เมื่อในหนองเบ้าท่อคนที่ระยองเขาก็ต้องใช้ข้อหาเลย นี่ผมแจ้งจับด้วยเม็ดแล้วมือ ปปปปปจอธิบดีตำรวจปลัดกระทรวงผมแจ้งจับหมด ถ้าว่าผมหนาสักดีไม่มาไม่ชุดจัด เพราะอะไรครับเพราะราชการมันคือผู้กุมกฎหมาย ประชาชนชาวไทยสภาทนายความสมาคมทนายความองค์กรพี่อะไรจู้ต่างห้าทางกันต่างเพน พอมีท่าราไม่ใช่มันออกมาช่วย มันเลยไม่ตาย แต่ถ้าว่าตำรวจแจ้งจับประชาชนยัดข้อห้านี่ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานเรียบร้อย ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเรียบร้อยละเมิดอำนาจศาลเรียบร้อย ทนายความที่ไหนกล้าช่วย ก็พร้อมทำมาหากินกันทั้งปีน เพราะฉะนั้นวันนี้รายการได้เสียงห้าข้อถึงจุดประกายว่า หนึ่ง เที่ยวนี้ต้องตายกันนัดและประยุทธ์ถึงไป แล้วแกไม่ไปเพราะว่าแกจะเอาข้าราชการมาเป็นรัฐมนตรีที่กระทรวงต่างประเทศแว่วๆแกเอาปลัดกระทรวงลาววันก่อนปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมมาจากเกษียณ คือแกเอาเป็นรัฐมนตรีเม็ด เขาเรียกว่าระบบราชการทหารธิปไตยซึ่งพวกนี้มันไม่ใช่รู้ว่าประชาชนอยู่หรือ ยิ่งมีประชาชนโมโมว่าถนนรถเต็มแสดงว่าเศรษฐกิจดี นมครก เต็มไปหมด ผลไม้รากไม้หมูเหมือราคาดีก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีคืออะไรไปเที่ยงพี่เลยใจใจทุกอะไรทุกอะไรทุกอะไรมึงเก่งที่บ้านเลย เป็นมานมจีนเต็มร้าน แม้จะไม่มีคนถือก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีค่ะไปเล่นอะไรกับมันล่ะครับท่านนี่ก็ สรุปความ ผมว่าพรรคการเมืองทั้งหลายมือเป็นพรรคการเมืองที่ ทรยศต่อประชาชน พระราชกำหนดที่เขาวางแผนให้ต่อไปเรื่อยๆนี่ต้องโทษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา มือผมพูดไม่รู้กี่รอบแล้วรัฐธรรมนูญมาตรา172ฉบับปัจจุบันนี่เขาไม่ให้ออกพระราชกำหนดอื่นมาหรอกต้องออกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 172 750 คนโหมพร้อมกัน และประชาชนที่ชนะเพื่อครับ เขาก็อ้างได้ไปเดี๋ยวเดินกลางถนนถือว่าเป็นบวกบวนเมืองยุยงปลุกปั่นมาตรา100ที่บอก ไอ้พวกที่มีอำนาจเต็มเมื่อมันพูดกันเรื่องไรจูไรยาเป็น ไม่มีประโยชน์ต่อการทำลายล้างรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ 98 วงเล็บ 15 และอีกหลายมาตรา ซึ่งวันว่าเย้เย้เย้ไปกินน้ำชาอะไรวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วตำรวจก็มากันเต็มหมด เหลืองมาก็ตบปงปังปงปังใครแล่มาถูกหัวแบบจ่าดิว พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกถ้าจะไม่ให้ถูกทุบหัวก็หยุดอยู่บ้านนะดีที่สุด <laughs> สวัสดีครับ